มรณสติ สติระลึกถึงความตาย ธรรมะเพื่อเตือนใจให้ชีวิตมีค่าและไม่ประมาท พระพุทธเจ้าตรัสว่า มรณสติคือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดความไม่ประมาทในชีวิต ชีวิตมนุษย์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ สุขภาพ ความสำเร็จ หรือความล้มเหลว ล้วนแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนสำหรับทุกคนคือความตาย ไม่ว่ามนุษย์จะยิ่งใหญ่หรือเล็กน้อยเพียงใด ล้วนต้องเผชิญกับความตายโดยไม่มีข้อยกเว้น และเพราะความตายนั้นแน่นอน แต่เวลาแห่งความตายนั้นไม่แน่นอน พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่ามรณสติ มรณสติคืออะไร คำว่ามรณสติ มรณะคือความตาย สติคือการระลึก หมายถึงการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เป็นการฝึกจิตให้ตื่นรู้ ไม่หลงมัวเมาอยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะรู้ว่าชีวิตนี้เปราะบางและอาจสิ้นสุดลงได้ทุกเมื่อ ในพระสูตรหลายแห่ง พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการเจริญมรณสติว่า เป็นอุปกรณ์อย่างยิ่งในการเจริญวิปัสสนา และยังเป็นรากฐานของการมีชีวิตที่มีคุณภาพ เพราะผู้ที่ระลึกถึงความตายย่อมไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ทำไมต้องระลึกถึงความตาย เพื่อละความประมาท มนุษย์ส่วนใหญ่มักคิดว่าเรายังมีเวลา จึงผัดผ่อนการทำความดี หรือเลื่อนการฝึกฝนจิตใจออกไป แต่เมื่อระลึกถึงความตายอยู่เสมอ จะทำให้เราตระหนักว่า วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายในชีวิต เราจึงไม่ควรประมาท พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัปปมาทาอมตังปะทัง แปลว่า ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ความประมาทคืออะไร ความประมาทในที่นี้หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างเลื่อนลอย ละเลยการกระทำความดี ไม่ใส่ใจในศีลธรรม ไม่ฝึกจิตใจ ปล่อยให้วันเวลาผ่านไป โดยไม่สร้างประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น เช่น ผัดวันประกันพรุ่งในการทำสิ่งดี หลงติดอยู่กับความสุขทางโลกจนลืมหน้าที่ทางจิตใจ ใช้ชีวิตโดยไม่ตระหนักว่าความตายอาจเกิดขึ้นได้ทุกขณะ ทำไมมรณสติจึงช่วยละความประมาท เมื่อเราระลึกว่าความตายอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด จิตจะไม่กล้าผลัดวัน ไม่กล้าผัดผ่อนความดี เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ ลองคิดดูว่า ถ้าเรารู้ว่าวันนี้อาจเป็นวันสุดท้าย เราจะยังคงโกรธใครอยู่อีกหรือไม่ เราจะยังคงหวงของหรือยึดติดกับสิ่งที่ไร้สาระอยู่หรือไม่ เราจะยังมัวแต่หาเงินโดยลืมบุญกุศลไปอีกหรือไม่ มรณสติจึงเป็นเครื่องปลุกให้จิตตื่นจากความหลง และทำให้เราคิดได้ว่า ชีวิตมีอยู่เพียงชั่วคราว สิ่งใดควรทำเราควรทำในตอนนี้ อย่ารอจนสายเกินไป ประโยชน์ของการละความประมาท ชีวิตมีเป้าหมาย ไม่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่เลือกใช้เวลาอย่างมีคุณค่า รีบเร่งในการสร้างความดี เพราะรู้ว่าโอกาสอาจมีแค่ครั้งเดียว มีสติรู้ตัวในปัจจุบัน เพราะรู้ว่าอดีตแก้ไม่ได้ และอนาคตอาจไม่มี จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่าน เพราะความตายทำให้เราปล่อยวางสิ่งไม่จำเป็น ไม่เสียใจภายหลัง เพราะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีความหมาย การระลึกถึงความตายไม่ได้ทำให้เราหวาดกลัว แต่นำไปสู่การตื่นรู้และละความประมาทอย่างแท้จริง ผู้ที่เจริญมรณสติจึงเป็นผู้ที่มีปัญญา มีความเพียร และเดินทางในชีวิตอย่างไม่หลงทาง เพื่อรู้จักคุณค่าของเวลา คนที่ระลึกถึงความตายจะไม่ใช้ชีวิตไปวันๆ เขาจะใช้ทุกลมหายใจอย่างมีคุณค่า จะเลือกใช้เวลากับสิ่งที่ดี มีประโยชน์ และไม่มัวหมกมุ่นในเรื่องไร้สาระ เวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่า ในชีวิตของมนุษย์มีสิ่งล้ำค่าหลายอย่าง ทั้งทรัพย์สิน โอกาส สุขภาพ และมิตรภาพ แต่สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดและสูญเสียแล้วไม่มีวันเอาคืนได้คือเวลา คนส่วนใหญ่มักตระหนักถึงคุณค่าของเวลาก็ต่อเมื่อมันใกล้จะหมดลง มรณสติทำให้เราตระหนักถึงเวลาที่เหลืออยู่ เมื่อเราระลึกถึงความตายอยู่เสมอ จิตจะรับรู้ว่า เวลาในชีวิตของเรานั้นมีจำกัด และไม่รู้ว่าจะหมดลงเมื่อใด การตระหนักเช่นนี้จะเปลี่ยนมุมมองต่อการใช้เวลาอย่างสิ้นเชิง แทนที่จะใช้เวลาหมดไปกับความขี้เกียจ การเลื่อนความดีออกไป การยึดติดกับเรื่องไร้สาระ การเสพความบันเทิงจนลืมตน จิตที่มีมรณสติจะย้อนกลับมาถามตนเองว่า เวลานี้เราทำอะไรอยู่ มีคุณค่าหรือไม่ หากต้องตายในคืนนี้เราจะเสียใจหรือเปล่า ผู้ที่รู้คุณค่าเวลาจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า เพราะรู้ว่าเวลาคือชีวิต ทุกนาทีคือโอกาสในการพัฒนาตนเอง สร้างความดีและฝึกจิตใจ เลือกสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่สนุกชั่วคราว เขาจะเลือกอ่านหนังสือธรรมะมากกว่าดูละคร จะเลือกอยู่กับผู้มีธรรมมากกว่าผู้ชักชวนให้หลงโลก เร่งทำสิ่งดีทันที ไม่ผัดผ่อนการขอโทษ ไม่รอวันพรุ่งนี้ในการขออโหสิกรรม ไม่ผลัดการปฏิบัติธรรมไปปีหน้า เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีพรุ่งนี้หรือไม่ ให้เวลากับสิ่งสำคัญจริงๆ เช่น ครอบครัว ศีลธรรม การฝึกจิต มากกว่าให้เวลากับสิ่งฟุ่มเฟือยหรือไร้แก่นสาร พระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ล้วนรู้ค่าของเวลา พระพุทธเจ้าตรงตรัสว่า วันคืนล่วงไปไป บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ คำตรัสนี้คือการเตือนใจว่า เวลาเป็นสิ่งที่เดินหน้าตลอด ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันย้อนกลับ เราจึงควรใช้เวลาเพื่อสั่งสมบุญกุศล ขัดเกลากิเลส และปลูกปัญญาให้จิตใจ พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เช่นหลวงปู่มั่น หลวงพ่อชา ต่างก็สอนให้ศิษย์มีมรณสติและรู้คุณค่าของเวลา แม้กระทั่งก่อนนอน ท่านยังสอนให้ระลึกว่า คืนนี้เราอาจไม่ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว จึงให้เรานอนด้วยสติที่สงบ และตื่นขึ้นมาด้วยความไม่ประมาท มรณสติทำให้เราใช้เวลาอย่างมีความหมาย ผู้ที่ระลึกถึงความตายย่อมเห็นคุณค่าของชีวิต และผู้ที่เห็นคุณค่าของชีวิต ย่อมไม่ยอมเสียเวลาสักวินาทีไปโดยเปล่าประโยชน์ หากเรารู้ว่าเวลานี้อาจเป็นเวลาสุดท้าย เราจะใช้มันอย่างไร หากคำตอบคือ ใช้มันเพื่อสิ่งดีงาม ก็จงอย่ารอจนถึงวาระสุดท้าย เพราะอาจไม่ทัน เพื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งล้วนต้องจากไป เราจะไม่ยึดติดกับทรัพย์สิน คนรัก หรือแม้แต่ร่างกายของตนเอง การปล่อยวางจึงเกิดง่ายขึ้นจากการระลึกถึงความตาย ธรรมชาติของใจมนุษย์คือการยึด มนุษย์เราเกิดมาก็เริ่มยึดแล้ว ยึดในร่างกาย ความคิด ชื่อเสียง ทรัพย์สมบัติ ญาติพี่น้อง ความสำเร็จ สิ่งใดที่เรารู้สึกว่าของเรา เราจะยึดไว้ และสิ่งที่เรายึดนั่นเอง กลับกลายเป็นที่มาของความทุกข์ ความตายช่วยเปิดโปงความจริงว่า ไม่มีสิ่งใดที่เรายึดถือไว้ได้เลย มรณสติหรือการระลึกถึงความตาย ช่วยให้เรามองเห็นความจริงอันเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งว่า ทรัพย์สินเงินทองเราเอาไปไม่ได้ ญาติพี่น้อง คนรักก็ต้องจาก แม้แต่ร่างกายของเราเองก็ไม่สามารถรักษาไว้ได้ ตำแหน่ง ชื่อเสียง ความภูมิใจ ทั้งหมดก็จบลงเมื่อร่างกายหยุดหายใจ เมื่อระลึกถึงความตายบ่อยๆ ใจจะค่อยๆ ถอนความยึดมั่น สิ่งที่เคยรู้สึกว่าต้องได้ จะกลายเป็นได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สิ่งที่เคยโกรธก็จะปล่อยง่ายขึ้น เพราะรู้ว่าไม่นานเราก็ตายกันหมดแล้ว มรณสติสอนให้เห็นว่า ทุกสิ่งต้องคืนโลก ทุกสิ่งที่เราหวงแหนในวันนี้ ไม่ช้าก็เร็ว เราต้องคืนมันไป จะคืนโดยตั้งใจ หรือคืนเพราะความตายบังคับ ก็ต้องคืนอยู่ดี เมื่อรู้เช่นนี้ใยจึงต้องยึด เมื่อรู้ว่าวันหนึ่งต้องวาง แล้วทำไมไม่ฝึกวางตั้งแต่วันนี้ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทิ้ง แต่คือการไม่แบก มีทรัพย์ก็ใช้ด้วยปัญญา ไม่ใช่แบกความโลภ มีครอบครัวก็รักด้วยเมตตา ไม่ใช่แบกความยึด มีชื่อเสียงก็ใช้เพื่อประโยชน์ ไม่ใช่แบกอัตตา มีร่างกายก็รักษาด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แบกความกลัว การระลึกถึงความตายทำให้เราเห็นว่าไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราอย่างถาวร และเมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจึงค่อยๆ ปล่อยเบา ค่อยๆ วางลง คำสอนจากครูบาอาจารย์ หลวงปู่เทศเทสรังสีกล่าวว่า เมื่อระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ใจจะเริ่มคลายจากความยึดมั่นในโลก และจะหันมาสนใจในธรรมะ สนใจในการปล่อยวาง เพราะเห็นแล้วว่าทุกอย่างชั่วคราวหมด หลวงปู่ชาสุภัทโทก็เคยสอนว่า เราจะยึดอะไรก็ยึดได้ แต่ต้องรู้ว่าที่ยึดนั้นไม่ใช่ของเรา วันหนึ่งต้องวาง วันหนึ่งต้องคืน จงอย่าหลง ความตายคือครูผู้สอนให้เราวางใจ มรณสติไม่ได้ทำให้เราหดหู่หรือสิ้นหวัง แต่มันทำให้เราปล่อยวางจากสิ่งที่ยึดผิด และหันมายึดสิ่งที่แท้จริง คือธรรมะ เพราะธรรมะเท่านั้นที่เรานำติดตัวไปได้ แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต ฝึกปล่อยวางวันนี้ก่อนที่ความตายจะบังคับให้เราวางโดยไม่มีทางเลือก เพื่อเตรียมใจต่อสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความตายไม่ใช่สิ่งเลวร้าย หากเรารู้จักเตรียมใจไว้ล่วงหน้า มรณสติจึงช่วยให้เราไม่กลัวความตาย แต่ใช้มันเป็นครูสอนใจให้เรารู้จักดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ความตายคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สุดในชีวิต ไม่ว่าจะยากดีมีจน มีบุญหรือบาป เกิดในวรรณะหรือศาสนาใด สุดท้ายทุกชีวิตต้องพบกับจุดจบเดียวกันคือ ความตาย ความตายไม่ถามว่าเราพร้อมหรือไม่ ไม่ถามว่าเรายังอยากอยู่ต่ออีกไหม และไม่รอให้เราทำทุกอย่างสำเร็จแล้วค่อยมา เมื่อธรรมชาติของชีวิตเป็นเช่นนี้ สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่พยายามหนี แต่คือเตรียมใจอย่างมีสติ และเข้าใจความตายอย่างลึกซึ้ง มรณสติทำให้เราฝึกใจรับมือกับสิ่งที่แน่นอน แต่ไม่รู้เวลา การระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ได้ทำให้เราหดหู่ แต่ทำให้จิตใจแข็งแรง สงบ และมีปัญญาพอจะเผชิญกับมัน เพราะเราไม่ได้หลอกตัวเองว่ายังไม่ถึงเวลา แต่ยอมรับว่าทุกขณะคือลมหายใจสุดท้ายได้ การเตรียมใจที่ดีทำให้เมื่อความตายมาถึง เราไม่ตกใจ ไม่เสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งดี ไม่อาลัยในสิ่งที่ปล่อยไม่ได้ ไม่โกรธ ไม่กลัว ไม่ดิ้นรน เหมือนนักรบที่ฝึกซ้อมในสนามจริงทุกวัน ไม่ถึงวันศึก เขาจึงไม่ตื่นกลัว ตัวอย่างจากชีวิตจริง ผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่เจริญมรณสติ จะไม่ตกใจเมื่อรู้ว่าตนใกล้ตาย กลับสงบและใช้เวลาที่ยังเหลือให้ดีที่สุด พระอริยสงฆ์ที่ฝึกตนอย่างลึกซึ้ง มักต้อนรับความตายด้วยรอยยิ้ม เพราะท่านเตรียมใจไว้ตลอด และรู้ว่าความตายคือการสละขันธ์ แม้คนธรรมดาหากระลึกถึงความตายทุกวัน เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บหนักขึ้นมา จิตจะไม่สับสน เพราะคุ้นกับการปล่อยวางเป็นประจำ คำสอนจากพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่า ผู้มีมรณสติอยู่เสมอ ย่อมไม่สะดุ้งกลัวต่อความตาย เหมือนคนหลับที่ถูกปลุก เพราะเขารู้แล้วว่า สิ่งนี้ต้องเกิด จึงเตรียมใจไว้ ไม่หลง ไม่ฟุ้ง ไม่โกรธ ไม่ยึด ฝึกมรณสติอย่างไร เพื่อเตรียมใจอย่างแท้จริง นึกเสมอว่า ความตายสามารถเกิดขึ้นในวินาทีนี้ได้ และถามตัวเองว่า ถ้าตายตอนนี้เราเสียใจไหม พิจารณาร่างกายว่าเป็นของไม่เที่ยง ฝึกเห็นความเปลี่ยนแปลง การเสื่อมสลาย และความไม่แน่นอนของสุขภาพ หมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิ และแผ่เมตตา เพื่อให้จิตใจพร้อมทุกเมื่อ จิตที่อ่อนโยนและสงบจะรับความตายได้ด้วยปัญญา สะสางสิ่งค้างคาในใจให้เบาลงเรื่อยๆ ทั้งความโกรธ ความอาฆาต ความเสียใจ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นภาระต่อการจากโลก ความตายไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่พาเรากลับมาสู่ปัจจุบัน การเตรียมใจรับความตาย คือการเตรียมใจมีชีวิตอย่างแท้จริง คนที่เตรียมใจตายได้ จึงเป็นคนที่กล้าดำเนินชีวิตอย่างสง่างาม หากเราระลึกถึงความตายอย่างสม่ำเสมอ เราจะใช้ชีวิตวันนี้ด้วยความหมาย และเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง เราจะไม่ต้องดิ้นรน แต่จะจากด้วยใจสงบ ปล่อยวางและเป็นอิสระอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องมรณสติอย่างไร ในอังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่ประมาท เจริญมรณสติวันละหลายๆ ครั้ง ย่อมเชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญา เปรียบเหมือนโคที่ถูกส่งไปโรงฆ่า มันจะระวังตัวทุกขณะ เพราะรู้ว่าความตายใกล้เข้ามาทุกที พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่า ผู้ที่เจริญมรณสติ คือผู้ที่มีสติประจำใจอยู่ทุกขณะ ไม่หลงลืมว่าความตายอาจเกิดขึ้นได้เสมอ จึงเร่งทำความดี ขัดเกลาจิตใจ และไม่ประมาทแม้แต่น้อย ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถปลุกให้ใจตื่นจากความหลง ความประมาท และความยึดติดในโลก ดังนั้น พระองค์จึงทรงสอนให้ภิกษุและพุทธบริษัทเจริญมรณสติอยู่เสมอ ดังนั้น มรณสติคือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ด้วยจิตที่มีสติไม่หวาดกลัว แต่มีปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสเกี่ยวกับมรณสติในพระไตรปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต ว่าด้วยความไม่ประมาท พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพึงเจริญมรณสติวันละหลายครั้งเถิด และตรัสย้ำว่าผู้ที่ระลึกถึงความตายบ่อยๆนั้น ย่อมละความประมาท มีความเพียร มีสติและมีปัญญา เปรียบเหมือนวัวที่ถูกส่งไปโรงฆ่า ย่อมระแวงทุกก้าว ไม่ประมาท สัญญาสิบประการ พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าผู้ที่เจริญสัญญาสิบอย่างจะสามารถละกิเลสได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ มรณสัญญา ความกำหนดรู้ว่าเราต้องตายแน่ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ผู้ที่เจริญมรณสัญญาย่อมมีจิตใจปล่อยวาง ไม่หลงติดในร่างกาย ไม่ยึดมั่นในสิ่งใด พระองค์ทรงตำหนิการเจริญมรณสติแบบอ่อนแรง มีภิกษุรูปหนึ่งเจริญมรณสติโดยคิดว่า เอาเถอะเราจะตายภายในวันนี้แหละ พระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่ายังอ่อนเกินไป แล้วตรัสว่า มรณสติที่ถูกต้องต้องเจริญถึงขั้น เราอาจตายภายในลมหายใจนี้ นั่นคือ ลมหายใจเข้าอาจไม่มีลมหายใจออก หรือลมหายใจออกอาจไม่มีลมหายใจเข้า นี่คือการฝึกให้จิตระลึกชัดว่าความตายสามารถเกิดขึ้นได้ทุกวินาที ผู้ที่เจริญได้ถึงขั้นนี้ย่อมเป็นผู้ไม่ประมาทอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงชี้ประโยชน์ของมรณสติ ละความประมาท เพราะรู้ว่าชีวิตไม่แน่นอน จึงไม่ผัดผ่อนการทำความดี เร่งสร้างบุญกุศล เพราะรู้ว่าเวลาในโลกนี้มีจำกัด ลดความยึดมั่นในตัวตน เพราะเห็นว่าร่างกายนี้ต้องแตกดับ ปลุกให้จิตตื่นจากความหลง ความตายทำให้เราตื่นจากความเพลิดเพลิน และตระหนักในความจริงของชีวิต วิธีการเจริญมรณสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้ทรงสอนให้เรากลัวตาย แต่ให้เจริญมรณสติอย่างมีปัญญา พิจารณาร่างกายว่าไม่เที่ยง ผิวหนัง เนื้อ กระดูก เลือด น้ำหนอง ล้วนสลายได้ง่าย พิจารณาลมหายใจ ลมหายใจเข้าอาจไม่มีออก นี่คือชีวิตที่เปราะบาง ใช้ความตายเตือนใจ ถามตัวเองว่า ถ้าตายคืนนี้เราจะเสียใจไหม ยังมีเรื่องค้างคาใจหรือไม่ เตือนใจให้ทำความดีทุกวัน ไม่ผัดวัน ไม่รอเวลาที่พร้อม เพราะเวลานั้นอาจไม่มีจริง มรณสติกับนิพพาน พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า ผู้ที่เจริญมรณสติสม่ำเสมอ ย่อมทำให้จิตมีความเพียร และจิตที่ไม่ประมาทนั้นเป็นฐานของวิปัสสนา ซึ่งนำไปสู่การรู้แจ้งเห็นจริงและหลุดพ้น มรณสติไม่ได้ทำให้เราหวาดกลัว แต่ทำให้เราตื่นจากความหลง และกล้าดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า พระพุทธเจ้าทรงสอนมรณสติเพื่อให้เราเตรียมใจสละร่างกายนี้อย่างสงบ และสละความยึดมั่นในโลกนี้อย่างเป็นอิสระ วิธีเจริญมรณสติในชีวิตประจำวัน การเจริญมรณสติ การระลึกถึงความตาย ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปอยู่ในป่าช้า หรือคอยนึกถึงความตายอย่างหดหู่ แต่มรณสติที่แท้จริง คือการฝึกใจให้มีสติระลึกว่าชีวิตไม่เที่ยง และความตายอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีคุณค่าและไม่ประมาท ต่อไปนี้คือวิธีฝึกเจริญมรณสติในชีวิตประจำวันอย่างเป็นขั้นตอน เริ่มต้นวันด้วยการเตือนใจตนเอง เมื่อตื่นนอนให้กำหนดจิตระลึกว่า วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายของชีวิต ชีวิตนี้สั้นนัก เราจะไม่ประมาท วิธีนี้เป็นการตั้งจิตก่อนเริ่มวัน เพื่อให้เราตื่นด้วยปัญญา ไม่หลงอยู่กับความเร่งรีบหรือความเคยชิน พิจารณาลมหายใจ ลมหายใจเดียวคือชีวิต ระหว่างวันให้เราหยุดสั้นๆ แล้วพิจารณาว่า ลมหายใจเข้าอาจไม่มีลมหายใจออก ลมหายใจออกอาจไม่หวนกลับเข้า นี่คือความจริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เพราะชีวิตของเราผูกไว้กับลมหายใจเพียงเส้นเดียวเท่านั้น นั่งสมาธิด้วยมรณสติวันละ ห้าถึงสิบ นาที เมื่อมีเวลาว่างให้เรานั่งหลับตานิ่งๆ แล้วพิจารณาอย่างมีสติว่า ร่างกายนี้มีวันแตกดับแน่นอน ทุกคนต้องตาย ไม่มีใครหนีได้ ความตายมาโดยไม่บอกล่วงหน้า ใช้จิตพิจารณาความไม่แน่นอนของชีวิต จนใจค่อยๆวางเบา การทำวันละนิดจะกล่อมใจให้ยอมรับสัจธรรม ใช้เหตุการณ์รอบตัวเป็นกระจกส่องใจ เมื่อเห็นข่าวคนเสียชีวิต อุบัติเหตุ การเจ็บป่วย หรือไปร่วมงานศพ ให้ใช้สิ่งนั้นเป็นเครื่องระลึกว่า วันหนึ่งเราก็ต้องเป็นแบบนี้ สิ่งที่เขาจากไปโดยไม่ได้ทำ เราจะทำวันนี้ ไม่ใช่เพื่อเศร้าหมอง แต่เพื่อเตือนใจให้เราใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด สะสางใจบ่อยๆ ด้วยคำถามสามข้อ ให้เราถามตัวเองบ่อยๆว่า ถ้าฉันตายคืนนี้จะเสียใจอะไรไหม มีสิ่งใดที่ควรทำแต่ยังไม่ทำ ถ้าเหลือเวลาอีกไม่นาน ฉันจะใช้มันกับอะไร คำถามเหล่านี้จะนำเราไปสู่การปล่อยวางสิ่งไม่จำเป็น และเร่งทำสิ่งที่มีคุณค่า แผ่เมตตาก่อนนอนด้วยมรณสติ ก่อนนอนลองระลึกว่า คืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายของชีวิตก็ได้ ขอให้เราจากไปโดยไม่ติดเวร ไม่ค้างใจ ไม่โกรธ ไม่ยึด จากนั้นแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่นอย่างสงบ เพื่อให้หลับอย่างเบาใจ ตื่นขึ้นด้วยสติและฝึกฝนต่อไป ฝึกทุกวันชีวิตจะเปลี่ยนอย่างลึกซึ้ง เมื่อฝึกบ่อยๆ จิตจะไม่หวาดกลัวความตาย ไม่ผัดผ่อนความดี ไม่ยึดสิ่งภายนอกแน่นเกินไป มีสติและใช้ชีวิตด้วยปัญญา คนที่ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่คนสิ้นหวัง แต่คือคนที่มีชีวิตอย่างแท้จริง มรณสติไม่ใช่การระลึกเพื่อเศร้า แต่คือการเตือนใจให้ตื่น ไม่ประมาท และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ทุกลมหายใจคือโอกาสสุดท้าย จงใช้มันให้ดีที่สุด มรณสติกับการปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมที่มีมรณสติเป็นเครื่องเตือนใจ ย่อมมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาจิตใจ ไม่หลงทางในเรื่องโลกี ไม่ผัดผ่อนการฝึกสติสมาธิ เพราะรู้ว่าโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมมีจำกัด ยิ่งเตือนตนว่าความตายอาจเกิดขึ้นในคืนนี้ จิตจะยิ่งแน่วแน่ สติจะมั่นคง และเกิดความเพียรอย่างแท้จริง เหตุใดมรณสติจึงสำคัญต่อการปฏิบัติธรรม ความตายคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เราเห็นความจริงของชีวิต มรณสติช่วยให้ผู้ปฏิบัติเห็นความไม่เที่ยงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ในทางปัญญา แต่รู้สึกถึงหัวใจว่า ไม่มีอะไรควรยึดถืออย่างมั่นคง ทุกข์ สุข ลาภ เสื่อมลาภ ล้วนผ่านไปหมด ไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีเวลาปฏิบัติได้นานแค่ไหน เพราะเมื่อระลึกถึงความตายได้อย่างแจ่มชัด ผู้ปฏิบัติจะเร่งขวนขวายไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ลดความยึดติดในรูป เสียง กลิ่น รส ตั้งใจภาวนาเพื่อหลุดพ้น ไม่ติดอยู่ในสมาธิอย่างหลงไหล ไม่หวั่นไหวต่อความทุกข์หรือความยากลำบากในการปฏิบัติ มรณสติทำให้เห็นเป้าหมายที่แท้จริงของการปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติมากมายอาจเผลอหลงในทางเช่น ภาวนาเพื่อความสงบเท่านั้น หลงในประสบการณ์แปลกๆระหว่างนั่ง หรือเพียงอยากมีบุญมีผลลานิสงส์ แต่เมื่อมีมรณสติมันจะปลุกให้ใจถามว่า หากฉันต้องตายคืนนี้ จิตของฉันพร้อมหรือยัง ฉันปล่อยวางได้หรือยัง มีสิ่งใดที่ยังค้างคาใจ หรือยังยึดถืออยู่หรือไม่ คำถามเหล่านี้คือแนวทางให้เห็นว่า เป้าหมายของธรรมไม่ใช่แค่สุขสงบ แต่คือการหลุดพ้น มรณสติทำให้การภาวนามีชีวิตไม่ใช่การฝึกอย่างเฉื่อยชา เมื่อเราระลึกว่าความตายอาจมาถึงได้ทุกขณะ เราจะไม่ประมาท สมาธิจะกลายเป็นที่พักใจอย่างแท้จริง สติจะไม่เผลอไหลตามอารมณ์นาน เพราะรู้ว่าไม่มีเวลาจะเผลอ ปัญญาจะพิจารณาไตรลักษณ์ได้ลึกซึ้ง เพราะมองทุกอย่างเป็นของชั่วคราว ผู้มีมรณสติจะภาวนาเหมือนคนจมน้ำที่อยากพ้นจากตาย คือไม่มัวเล่น ไม่รอ ไม่ประมาท พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญมรณสติในการปฏิบัติ พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญมรณสติเถิด เพราะผู้เจริญมรณสติย่อมมีความเพียร ย่อมไม่ประมาท ย่อมละอกุศลธรรมได้ ย่อมเจริญกุศลธรรมให้มาก แม้พระสาวกที่บรรลุธรรมหลายท่าน ก็มีมรณสติเป็นพื้นฐานของการพิจารณา เช่น พระพาหิยะ ผู้ได้ฟังธรรมแล้วบรรลุอรหันต์ในขณะที่ความตายใกล้เข้ามา หรือพระติสสะที่เห็นคนตายแล้วระลึกถึงความไม่เที่ยง แล้วรีบเร่งภาวนาจนหลุดพ้นก่อนสิ้นชีวิต มรณสติคือเครื่องชี้ทางสู่การตื่นรู้ ทำให้ผู้ปฏิบัติไม่หลงเพลิน เร่งความเพียรไม่ประมาท ลดการยึดมั่นในตัวตน เตรียมจิตให้พร้อมต่อความตายทุกเมื่อ เห็นธรรมอย่างลึกไม่ติดแค่เปลือกของการปฏิบัติ สรุป ความตายคือครูผู้ยิ่งใหญ่ มรณสติไม่ใช่การหวาดกลัวความตาย แต่คือการใช้ความตายมาเป็นครู เตือนใจให้เราไม่หลงระเริง ไม่ประมาท และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า การเจริญมรณสติอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เราตื่นรู้ มีสติ ปล่อยวางได้ง่าย และพร้อมรับทุกสิ่งในชีวิต แม้กระทั่งความตาย เราทุกคนกำลังเดินทางไปสู่จุดจบ แต่คนมีสติจะเดินทางนั้นอย่างสง่างาม มีคุณค่า และไม่เสียใจเมื่อถึงปลาย